มาแม่นเตรียมไว้กับปลา
ฮะ สิมาทำความสะอาด เพราะในวัดนี่นะแล้วก็สิ
โธ่
ปวดยุ่นเนี่ย
ติ โจรแปนติ
จนเปลี่ยนด้วย
ถือถ้วยหยังล่ะครับตาน่ะ
แก้ว
แก้ว แก้วสิกินเขาบ่เดี๋ยวนี้
กี้เขากับแก้ว
นี่เขา
จี้เขาใส่แก้วท่าแก้ว
เนี่ย เขาก็วัดบ้านขึ้น
ตกมาแต่บ้านติ
ว่าที่เขาท้อง เอ้าเรียก
เอ้าคือได้ยินข่าวว่าได้เลขเด็ดอยู่
เอ้ย จักบ่แน่ดอก
บ่แน่แต่ว่าได้อยู่
ได้อยุ่นบ่แน่
โอ้มันบ่แน่ดิมันก็บ่
พี่
ฮะ
ฟังเพิ่นนี่ซะก่อน
เออ
จานเฮา
เอ้าฝันสมมติว่าฝันมันเข้ากับคุณตาฝันได้บัดนะฮะหามันได้กับเลขฝันคุณตาได้บัด
ก็บ่แน่เด้
ฝันได้ตัวใดก็ตา
เที่ยง 75
เสียง75
775ฝันว่าได้ทองคำ3 เส้นเนาะ
ป๊าด
เลขแหม
อุ้ย
มันก็แม่นเลยตัววะ
ที่แรกเลข75ได้มาจังไดคือได้ไปเสียงคุณตา
ฮะ
ได้มาจังไดเขาได้ไปเสียง
เอาเขียนไว้
ครับ
เอาไปไว้ทั้งหัวบ้าน
ครับ
มักจังสั้นเลยเที่ยงเลขตัวนี้กันว่าวะ
ครับ
มันเข่าเลยฝันเขาทองคำมา ห้อยไว้เสาเฮียนเนี่ย
ป๊าด
3 เส้นเนี่ยจังว่าทื่นเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว ก็หลายดอก18 ล้าน
เอา18 ล้าน3 6 18ซื้อแล้ว3 ใบ
3 ใบ
เอามานำบ่ละตาเนี่ย
เอามาอยู่
โอ้ยเอามาให้ลูกให้หลานเบิ่งแหน่นี่ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่นี่
พอดีนี่
ฮะ
อีโฆษณากัน
เอามันสิเป็นหยังลอตเตอรี่เนาะ
ลอตเตอรี่พูดหยัง
บ่เป็นหยัง เฮาบ่แม่นหวยใต้ดินเฮาต้องสนับสนุนรัฐบาลเนาะ เพิ่นยังอยากให้เฮาสนับสนุนรัฐบาล สนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลก็ซอยเฮาคือเก่าแหมคุณตาเออ
เตี้ย เออมันอยู่นี่อยู่ใช้มือบาท
ปาดฝันว่าเอาเลข75ไปเสี่ยง เอาเลข75ไปเสี่ยงฝันว่าได้ทองคำ
เออ
ได้จักเส้นตา
3
ปาดมันสิบ่แม่นหรอบ่ล่ะ
มันสิแม่นแหละจังว่าซื่อล่ะ จะปาก
ครับบ่ปากบ่ปาก
คนที่ได้ยิน
คนสิได้ยินเนาะ
เบิ่งรวด ว่าตัว
คือเห็นใบเดียวนึงว่า
คนน้ำคู่ไหวพุ่น
เอาเดี๋ยวบ่ทันได้กล้องเบิ่ง
คู่ไหวสิ เขาซื้อให้
โอ้ หลานเอาไว้ให้นำ
เออ
775เด้อพี่น้อง
อืม
964775นี่นะครับคุณตาได้เลข75เอาไปนอน เสียงฝันว่าได้ทองคำ3เส้น
<laughs> จักสิแม่นบ่แม่น
ห่วยแม่นว่าแม่นกับฝันดีแล้วแล้วตา
ฝันดีแล้วดิ
ครับฝันดีแล้วฝันดีแล้ว ทื่นเลยทื่นเลย
จังหวัดเทินละ สามใบ
สามใบสามใบก็18 ล้านแล้ว
โอ้บ่ได้น้อยแล้ว
เอ้ยโลกต้องจำคุณตาว่านี่ละ
ตามไป
ลองเบิ่งจังหวะ
เม็ดเดียวซ้ำเนาะเม็ดเดียวตัวเดียว
เออ
เอ้าเขากี้ละบ่ละตา
แล้ว
กินจนเยี่ยม
อืม
โอ้ย
เขาจนเที่ยว
ซื้อเด้อตัวหาซื้อเด้อ
กิน
ครับครับครับ
กิน
ย่างบ่เขาเดี๋ยวย่างบ่เขา
มีบ่ล่ะ ยัง
เดี๋ยวผมจะมากี้
กี่แม่
เอาเว้ากับกล้องไปให้น้ำเนี่ย
พอแล้ว
บ่พอละนั่งเว้าอีหันละ
พอแล้วเพราะที่ว่าโฆษณาบ่ดี
เขาก็เด้อพี่น้องบาดเกี่ยวใส่บักกอกอย่างที่สิ
เออ
<laughs> แค่เดียวยังวะ
<laughs>
นี่ได้ไหมล่ะ
นี่ไม่
ขี้เกียวแล้วดอกเพราะว่ามันค่อยสิสุกเร็ว
เออแม่นเอาไม้ตัวท่าน
ครับโอ้ขอบคุณครับ
เกี่ยวรถเป่าท่านออกดีๆใช่หรอมันจังได้กินง่าย
ครับ พูดนะบู้ยทานไหม
คักปนยังวะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มากี้เขาน้ำกัน
พื้นตู้ที่หามันหาแบกมัน
<laughs> เล่านะไปหามา
โอ้ดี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 
เครื่องกวดเครื่องหาฟืนดังก็กี้ไว้
โอ้ยมา
ครับ
พากันมากวดอยู่นี่หลายมือแล้วกับเขา
แต่เที่ยวมาอยู่นี่ตี
เป็นอาทิตย์แล้ว
ที่ต่างมาซอยเพิ่นน้ำเดี๋ยวก็สิมาได้โชคได้หมาน้ำเนาะ
เออนั่นละ นั่นละ
ได้โชคได้หมาน้ำเพิ่น
นั่นตัว
หาปูเพิ่นซอย
เออ
แต่เสียงปูนี่ล่ะที่ตาบะขาวนี่ล่ะ
เสียงปูนี่มันบ่
อืม
ก่อนสิไปเอาไปนอนเลยไปขออธิษฐานนำเรา
เออ
คันเลขตัวนี้สิแม่นให้ฝันดีเด้อปูวางสิบ่ครับตา
วางสั้นแล้ว
โอ
ดวงวิญ้ญาณไปบอกว่าซั่นดอก
ครับ
มาเฮ็ดงานให้แล้วดีว่าซั่นดอก
ครับ
โอ้ฝันดีอยู่
เสียงคืนนั้นฝันในคืนนั้นเลย
คืนนั้นเลย
ผู้หญิงคือผู้ชายเอาสอยมาให้ครับเป็นคนแบบใด
เป็นจักเป็นผีละ
เป็นผีเลยที่
เอามาห้อยไว้ให้
มาหอยเลยเห็นไหมครับ
เออสามเส้นหนัก4 บาทพุ่นดิ
เส้
โอ้
หนัก 10 บาทพุ่นดิ
นละ 3 เส้นหนัก10 บาทคือเส้นละ
เส้นละ10 บาทพุ่นละทองคำ
โอ
บู
้
เลี้ยงเออ
๊ย ครับ
มันธรรมดาดิ
ปะโท สำหรับคุณตานี่เคยถือ ปีนั้นจักแสนกว่าคุณตา
โอ้ย 3-4 แสนหนึ่ง
ถือ300,000แล้วก็เคยถือแล้วพี่น้องว่ามันตั้งเว้านะครับ ว่ามันตั้งเว้านี่
ปีนั้นได้ค่าขึ้นละ
ครับ
ที่ก็ถาม
475วันนี้ครบรอบเป็นบ่คุณตา
ครบรอบแล้ว ที่ได้เมียนยืน
งวดนั้นออก475เนาะคุณตาได้300,000บ่ครับ
ว่า วันนี้ที่เรียนลอตเตอรี่อยู่
ครับ งวดนี้เรียนลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลย
ทำไงล่ะ
โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้ว
การซื้อเลขนี่คันนี้เก็ตว่าได้สแต็กเงิน
โอ้
เพราะว่าเก็ตมันเป็นหลัก
เจ็ดมาอีกมันบ่ตา
วัดคู่
มัดคู่ นะครับโอ้ยคุณตาเราคือ
ศูนย์บ่มีเลยมันบ่
เว้าดีแต่ว่า
ว่าที่บ่มีแหล้วตามความฝัน
ครับ
บ่บักนั้นมันก็ฝันมันเห็นบาทสามหน่วย มันมีศูนย์ไหม บักอันแสบักแส
มันจิเป็นเลขล่าง มันจิเป็นเลขล่าง
ศูนย์น่ะ
แสบักแส
ศูนย์ที่เป็นเลขล่างเทียบตา โอ้ เอาฟังเอาเด้อพี่น้องฟังคุณตาเล่าเป็นเซียนเติบอยู่เด้
เสียนอยู่เด้อ
ครับ
มันธรรมดาเด้
ธรรมดา300,000ก็เคยถือมาแล้ว
ได้ครับอยู่
ได้งัวตั้งหลายโต
ว่ากันซื้องัวได้เป็นฝูง
ได้หลายแล้ว
มันคาดเลี้ยง
การเลี้ยงที่ตา
<laughs>
น้องเป็ดกันง่ายน้อง
ง่าย อันปูงวดนี้ก็ ซื้อบ้านซื้อที่ดินมาดิ
จำนาคุณตาไว้ได้พี่น้องเด้อนี่ สิพาไปถ้ำข้าวั
ม ดหนักเติบเฮ็ดคันย่ามเฮ็ด
ครับ
อันบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดคันเฮ็ดนี่เฮ็ดหนัก
ครับ
เอาให้ มนุษย์นี่ ให้รับบ่ถือจิตพุ่นล่ะ
ฟังเอาพี่น้อง คันได้เฮ็ดนี่เฮ็ดนักว่าซั่นคุณตาเราว่า เอา75นะครับ775นะครับท้ายนะครับ
นี่เด้แก้ว
964 775บ่ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาซ้ำนี่
ทิศ เอาบ่แก้ว
บ่ครับบ่ครับขอบคุณครับตา
เอ้ น้ำกับพี่กินอยู่นี่